พระสีวลีเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสีวลีเถระ พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้มีพระจักษุในธรรมทั้งปวง ทรงเป็นผู้นำ เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในกัปที่ 100,000 นับจากกัปนี้ไป สำหรับพระองค์ ศีลใครๆ ก็นับไม่ได้ สมาธิเปรียบได้ดั่งเพชร ญาณที่ประเสริฐใครๆ ก็นับไม่ได้ และวิมุตติก็หาอะไรเปรียบมิได้ พระผู้ทรงเป็นผู้นำทรงแสดงธรรมในสมาคมมนุษย์ เทวดา นาค และพรหม ซึ่งเนืองแน่นไปด้วยสมณะและพราหมณ์ พระพุทธองค์ผู้แกล้วกล้าในท่ามกลางบริษัท ทรงตั้งสาวกของพระองค์ผู้มีลาภมาก มีบุญ มีความรุ่งเรืองไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ครั้นนั้นข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ในกรุงหงสาวดี ได้ฟังพระชินเจ้าตรัสถึงคุณเป็นอันมากของสาวกนั้น ข้าพเจ้าจึงทูลนิมนต์พระชินสีห์พร้อมด้วยสาวกให้เสวยและฉันตลอด 7 วัน ครั้นถวายมหาทานแล้วก็ได้ปรารถนาตำแหน่งนั้น ครั้นนั้นพระเถระเจ้าผู้องอาจกว่าบุรุษทอดพระเนตรเห็นข้าพเจ้าผู้หมอบอยู่แทบยุคลบาท จึงได้ตรัสพระดำรัสนี้ด้วยพระสุรเสียงอย่างกึ่งก้อง ลำดับนั้นผู้ประสงค์จะสดับพระดำรัสของพระชินเจ้า คือมหาชนทวยเทพ คนธรรพ์ พรหมผู้มีฤทธิ์มาก อันหนึ่งสมณะและพราหมณ์ต่างประนมมือนมัสการกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นบุรุษอาชาไนย ข้าพระองค์ทั้งหลายขอนอบน้อมพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นบุรุษสูงสุด ข้าพระองค์ทั้งหลายขอนอบน้อมพระองค์ พระมหากษัตริย์ได้ถวายทานเกิน 7 วัน ข้าแต่พระมหามุนี ข้าพระองค์ทั้งหลาย ประสงค์จะฟังผลของมหาทานนั้น ขอพระองค์โปรดพยากรณ์ด้วยเถิด ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ท่านทั้งหลาย จงฟังภาษิตของเรา ทักษิณาที่ตั้งไว้แล้วในพระพุทธเจ้าผู้ทรงคุณหาประมาณมิได้ ได้พร้อมทั้งสงฆ์ ผู้ทรงคุณหาประมาณมิได้พร้อมทั้งพระสงฆ์ ใครจะเป็นผู้กล่าวถึงทักษิณาทานได้ เพราะทักษิณานั้นมีผลหาประมาณมิได้ อนึ่งกษัตริย์ผู้มีโภคะมากนี้ปรารถนาตำแหน่งอันสูงสุดว่า ในบรรดาคนที่มีลาภไพบูลย์ เราก็พึงเป็นผู้มีลาภเหมือนภิกษุชื่อสุทัสสนะ กษัตริย์องค์นี้จะทรงได้ตำแหน่งนั้นในอนาคตกาล ในกาปที่ 100,000 นับจากกาปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดม ตามพระโคตรทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช จะอุบัติขึ้นในโลก กษัตริย์องค์นี้จะมีนามว่าสีวลี เป็นธรรมทายาท เป็นโอรสที่ธรรมเนรมิต เป็นสาวกของพระศาสดาพระองค์นั้น ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้นั้น ที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้ว จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในกาปที่ 91 นับจากกาปนี้ไป พระผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก พระนามว่าวิปัสสี ผู้มีพระเนตรงดงาม ทรงเห็นแจ้งธรรมทั้งปวง เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครั้นนั้นข้าพเจ้าเป็นคนโปรดปรานและเป็นคนที่ขยันและขวนขวายในการงานแห่งตระกูลหนึ่งอยู่ในกรุงพันธุมดี ครั้นนั้นชุมชนหมู่หนึ่ง สั่งให้นายช่างสร้างบริเวณ ซึ่งปรากฏชื่อว่ามหันต์ ถวายพระผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ พระนามว่าวิปัสสี เมื่อการสร้างบริเวณสำเร็จแล้ว พวกเขาได้ถวายมหาทานซึ่งประกอบด้วยของเคี้ยว มัวแต่แสวงหานมส้มใหญ่และนมส้มใหม่ มัวแต่แสวงหานมส้มใหม่และน้ำผึ้งใหม่อยู่แต่ยังหาไม่พบ ขณะนั้นข้าพเจ้ากำลังถือนมส้มและน้ำผึ้งใหม่เดินไปยังเรือนของนายจ้าง ชนทั้งหลายที่แสวงหานมส้มและน้ำผึ้งใหม่มาพบข้าพเจ้า ถึงให้ราคาถึง 1,000 กหาปณะก็ยังไม่ได้ของสองอย่างนั้น ลำดับนั้นข้าพเจ้าคิดว่าของอย่างนี้จะไม่ใช่เป็นของเล็กน้อยเลย ชนเหล่านี้ทั้งหมดสักการะพระตถาคตฉันใด แม้เราก็จะทำสักการะพระผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก พร้อมทั้งพระสงฆ์ฉะนั้น ครั้นนั้นข้าพเจ้าได้นำนมส้มและน้ำผึ้งไปผสมเข้าด้วยกันแล้วถวายพระโลกนาถพร้อมทั้งพระสงฆ์ ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้ว จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินผู้มียศยิ่งใหญ่ในกรุงพาราณสี อีกครั้งนั้น อีกครั้งนั้นข้าพเจ้าแค้นใจศัตรูจึงสั่งทหารให้ปิดประตูเมือง ครั้งนั้นเหล่าพระราชาผู้มีเดชที่ถูกล้อมรักษาไว้ได้เพียง 1 วันเดียว เพราะวิบากแห่งกรรมนั้น ข้าพเจ้าจึงต้องตกนรกที่ร้ายกาจ บัดนี้เป็นภพสุดท้าย ข้าพเจ้าเกิดในกรุงโกลิยะ พระชนนีของข้าพเจ้าพระนามว่าสุปวาสา พระชนกของข้าพเจ้าพระนามว่ามหาลิชวี ข้าพเจ้าเกิดในขัตติยตระกูล ก็เพราะบุญกรรม แต่เพราะอานุภาพแห่งการปิดประตูเมือง ข้าพเจ้าจึงต้องประสบทุกข์อยู่ในพระครรภ์ของพระมารดาถึง 7 ปี ข้าพเจ้าหลงช่องคลอดอีก 7 วัน ประสบทุกข์หนัก พระมารดาของข้าพเจ้าต้องประสบทุกข์แสนสาหัสเช่นนี้ ก็เพราะมีความพอใจให้ปิดประตูเมือง ข้าพเจ้าผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุเคราะห์แล้ว จึงคลอดออกจากพระครรภ์ของพระมารดาโดยความสวัสดี ข้าพเจ้าได้ออกบวชเป็นบรรพชิตในวันที่คลอดนั่นเอง พระสารีบุตรเถระผู้มีปัญญามาก เป็นพระอุปัชฌาย์ของข้าพเจ้า พระมหาโมคคัลลานะเถระผู้มีฤทธิ์มาก เมื่อปลงผมให้ได้พร่ำสอนข้าพเจ้า ในขณะกำลังปลงผม ข้าพเจ้าก็ได้บรรลุอรหันตผล ทวยเทพ หมู่นาค และมนุษย์ทั้งหลายต่างก็น้อมนำปัจจัยเข้ามาถวายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้มีใจยินดีปรีดา บูชาพระโลกนาถพระนามว่าปทุมุตตระ และพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ผู้ทรงเป็นผู้นำวิเศษด้วยปัจจัยทั้งหลาย โดยพิเศษ ด้วยผลอันวิเศษแห่งกรรมนั้น ข้าพเจ้าจึงได้ลาภที่อุดมไพบูลย์ในทุกแห่ง คือในป่า ในบ้าน ในน้ำ และบนบก ในคราวใดพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้นำชั้นเลิศในโลก เป็นผู้นำวิเศษพร้อมด้วยภิกษุ 30,000 รูป เสด็จไปเยี่ยมพระเรวตะ ในคราวนั้น ข้าพเจ้าบำรุงพระพุทธเจ้าผู้ทรงมีปรีชามาก ทรงมีความเพียรมาก ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก พร้อมด้วยพระสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่ ที่เหล่าเทวดาน้อมนำมาถวายข้าพเจ้า พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมพระเรวตะแล้ว ภายหลังเสด็จกลับไปยังพระเชตวันมหาวิหาร จึงทรงแต่งตั้งข้าพเจ้าไว้ในเอตทัคคะ พระศาสดาผู้ทรงบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ได้ตรัสสรรเสริญข้าพเจ้าในท่ามกลางบริษัทว่า ภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาสาวกของเรา ภิกษุชื่อว่าสีวลีนี้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ที่มีลาภมาก กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสีวลีเถระได้ภาสิตคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้ สีวลีเถราปทานที่ 3 จบ